สวัสดีครับ ผมนักศึกษานาย tanachat srithongtim นะครับผมรหัส 5310062038 จะทำการทำ exercise ครั้งที่ 3 ก็คือข้อหมุนเบาะนะครับผม ก็เราจะมาเริ่มกันที่การสร้างชิ้นงานนะครับผม โดยใช้คำสั่ง part เหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งนะครับ ทำการเลือก front plane นะครับผม ครับแล้วก็อย่างนี้เราไม่ต้องการ grid นะครับแล้วไม่ต้องการ plane อย่างนี้ครับผม เอาละทำการสเก็ตครับผม แล้วก็ทำการกำหนดขนาดตามแบบหนังสือนะครับ จากนั้นทำการสเก็ตวงกลมด้านในนะครับผม ซึ่งเนื่องจากเราไม่รู้ขนาดนะครับผม ผมจะขออนุญาตสมมุติขนาดไปก่อนนะครับผม เท่ากับ 8 มิลลิเมตร จากนั้นผมก็กด extrude sketch นะครับผม มันก็ทำการ extrude ออกมา เราก็กำหนดขนาดระยะ extrude ของเราเท่ากับ 20 นะครับผม เลยได้ชิ้นงานนะครับผม แต่ว่าชิ้นงานเรายังไม่เสร็จครับ เราต้องทำการสเก็ตภาพด้านล่างบริเวณส่วนนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะทำการสเก็ตนะครับผม โดยใช้การ extrude เหมือนเดิมครับ บน plane ด้านนี้
Cal.
ผมกด normal to อ้าวละผมก็ทำการสร้าง center line ขึ้นมาก่อนครับ 1 เส้น
Cal!
ให้อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ
Weird activity on all the radar screens.
ผม
Weird? Yeah, man,
ลักษณะอย่างนี้นะครับ
Mm-hmm.
จากนั้น
Oh,
เอาหายนะ เอาใหม่นะครับ
Dr.
ผม
McCready's on the phone here, too.
center line นะครับผม ตรงกึ่งกลาง
Well, that is weird. No, seriously, Dr. McCready, you lead with that next time, okay, man?
โอเคครับ จากนั้นผมใช้คำสั่ง
You start prioritizing
offset นะครับผม offset คือการคำสั่งของการคัดลอกนะครับผมคัดลอก
family, you know what I mean?
ผมก็ใช้คำสั่ง
I'm not saying that you're a boob, but this is like peak behavior.
by นี่ครับผมก็คลิก ระยะ ตรงนี้ให้เป็น 7 นะผมว่าทั้ง2เส้นจะห่างกัน 14 แล้วก็อยู่ตรงกึ่งกลางซึ่งกันและกัน ผมก็เลยใช้คำสั่ง ลักษณะอย่างนี้ผมจะออกเป็นเส้น 2 เส้นห่างกัน
Five distinct objects.
เท่ากับ 14 มิลตามแบบนะครับผม ลักษณะอย่างนี้นะครับผม
Yeah, locked in on my signal.
ซึ่ง ส่วนด้านบนตรงนี้เราไม่ต้องการผมทำการใช้คำสั่ง trim power trim นะครับผม trim ออกไป
NASA.
เอาใหม่นะครับผม
NASA?
ลักษณะนี้นะครับผม แล้วก็คำสั่ง trim
We're tracking something close right now for the main group. That's not splitting off. That thing is breaking apart. Has anyone called the Chinese?
โอเคครับผม
Because this is no meteor. Yes, we checked. It's not the Russians. It's not the Chinese. Maybe we should call the Air Force Because they might want to fuel up their jets.
แล้วก็ทิม2จุดนี้ทิ้งไปนะครับ ก็จะได้เส้นออกมา2เส้นครับผม โดยที่ความยาวทั้ง2เส้นนี้ผมจะให้มันสัมพันธ์กันโดยมีระยะที่เท่ากันนะครับผม แล้วผมก็ทำการกำหนดขนาด จากแบบแล้วขนาดเส้นนี้ต้องมีค่าเท่ากับ 7.5 มิลลิเมตรนะครับ ลักษณะอย่างนี้ ครับผม ทั้ง2จุดนะครับผม ลักษณะอย่างนี้ครับผม เราจะได้เป็น fully defined ออกมานะครับผม ต่อมาผมใช้คำสั่ง ลักษณะนี้ครับผมก็คือ tangent arc ผมก็คือลักษณะอย่างนี้ ครับ มันก็จะ fix ตาม geometry ของรูปทรงนะผมก็ทำให้เป็น fully defined ได้ และจากนั้นจะมีจุดตรงกลางครับ ซึ่งจุดตรงกลางจะอยู่ใน ถ้าคุณดูนะครับ จุดตรงกลางจะอยู่ในระดับเดียวกันกับจุดนี้นะผม เนี่ยเป็นข้อสังเกตนะครับ ซึ่งเห็นว่ามันจะอยู่ในระดับเดียวกัน เพราะฉะนั้น อันนี้ผมลากเส้นให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่ได้ทำการลาก ผมจะทำการวาดวงกลมของผมที่จุดศูนย์กลางจุดนี้ แล้วผมจะกำหนดขนาดนะครับ diameter
Mr. Secretary,
ของวงกลมวงนี้เท่ากับ
Engine because
8 มิลนะครับผม
Broken apart. We're making significant contact with Hong Kong.
8 มิลลิเมตรนะครับผม
Germany, France,
ก็จะเสร็จเรียบร้อยสำหรับการสเก็ตผมก็กด exit sketch นะครับ เพื่อทำการ extrude โดยที่การ extrude ของผม ผมจะ extrude ออกมา
NASA present mission.
ในทิศทางตรงกันข้ามนะครับผม เป็นระยะทางเท่ากับ
Very real.
3 มิลลิเมตรนะครับ
This is legitimate extraterrestrial contact. It appears
อ๋อ ผมลืมไปอย่างหนึ่ง ต้องทำการคลิกก่อน โอเค ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม ก็เกือบเสร็จแล้วครับ ชิ้นงานเราใกล้เสร็จแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เหลือคือเราต้องทำการลบคมนะครับผม ผมก็จะทำการ fillet ชิ้นงานนะครับผม โดยชิ้นงานที่ผมจะ fillet นั้นจะมีด้วยกัน2รัศมี คือรัศมีแรกเท่ากับ 1 มิลลิเมตรนะครับผม จะทำการ fillet โดยใช้คำสั่ง to preview แล้วก็เป็น constant radius ผมก็บริเวณหน้าตาด้านนี้
Just outward.
ครับผม
Whatever may impact Hong Kong is also going to impact the Pacific Ocean.
ทั้ง2ด้าน
150 miles south of where we are right now.
ครับผม
Should be right there. We're not seeing anything.
ด้านบนทั้งหมดนะครับ อ๋อ เฟสนี้ไม่เอา โอเคครับผม
Base course 220, speed 25. Sounds like
สักครู่นะครับผมพอดีเครื่องผมสเปคไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเกิดอาการแหลกบ้างเล็กน้อยนะครับผมอ้าวล่ะ ก็ประมาณนี้ครับผมการ fillet ด้านบนผมก็ทำการติ๊กถูกโอเค fillet ด้านบนเรียบร้อยต่อมาผมทำการ fillet ชิ้นงานด้านล่างผมเป็นระยะทาง3มิลลิเมตรนะครับผม ที่ระยะขอบนี้นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับผมมันจะวิ่งตามขอบ ลักษณะนี้นะครับผมก็ทำการ ติ๊กถูก ครับผมก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยกับชิ้นงานที่2ของวันนี้ของข้อต่อข้อหมุนเบาะนะครับผมก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับอาจารย์